วันนี้นะคะก็ ขอพูดก่อนเลยว่าตอนนี้แพรวอัดคลิปอยู่ในร้านทำผมพ่อนะคะร้านมันเป็นกระจกซะส่วนใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงมันก็จะก้องๆหน่อยนะคะต้องขออภัยด้วยแต่ว่าวันนี้แพรวจะมาทำคลิปย้อมสีผมด้วยตัวเองนะคะที่แพรวแบบชอบทำเวลาที่แบบพ่อไม่ว่างแพรวก็จะย้อมผมเองนะคะทุกคนวันนี้ก็จะมาย้อมให้ดูว่าทำยังไงนะคะผมสั้นผมยาวก็ทำประมาณเดียวกันนี่แหละเป็นทางเลือกสำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากไปย้อมที่ร้านหรือว่าต้องแบบจำเป็นด่วนจีจะต้องย้อมสีเองนะคะคืออย่างแพรวตอนเนี้ยโคนมันก็ดำแล้วเห็นไหมทุกคนโคนแพรวเนี่ยมันดำแล้วแล้วก็ผมตรงอื่นแพรวมันสีอื่นมันก็หลุดแล้วนะคะเป็นสีน้ำตาลนะเพราะปกติแพรวจะชอบย้อมแบบน้ำตาลบลอนด์อะไรอย่างนี้นะคะวันนี้ก็จะมาย้อมสีแบบนั้นอีกนะคะแต่ว่าแพรวขอไม่บอกโลโก้ของยาย้อมสีผมที่แพรวใช้ละกันเนอะเพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกแค่ว่าทำสีประมาณแบบบลอนด์น้ำตาลแบบไปทางเทาๆนิดนึงนะคะแต่ว่าผมแพรวมันไม่ได้โดนกัดไงมันเป็นผมแบบ ธรรมชาติที่ย้อมไว้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เทาขนาดนั้นแต่เดี๋ยวมารอดูสีในคลิปกันเพราะปกติแพรวย้อมเนี่ยมันก็ค่อนข้างสวยอยู่นะสีนี้นะคะมาดูกันว่าย้อมผมเองเป็นยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะทุกคนควรจะเลือกเสื้อที่แบบว่าตัวเองอะไม่ค่อยไม่ค่อยใช้แล้วอะแบบถ้าเกิดว่าเลอะแล้วจะไม่รู้สึกแบบเสียดายแต่ว่าวันนี้แพรวมาอัดคลิปเนาะก็เลยแพรจะใส่เสื้อแบบ ที่มันดูดีหน่อยนั่นแหละก็เสื้อยืดปกติแหละแต่ว่าบ้านแพรวมันเป็นร้านทำผมไงพ่อแพรก็จะมีเป็นที่กันกันสีนะคะแพรก็จะเอามาใส่แต่คนอื่นอะ แต่แพรหมายถึงว่าคนที่ดูแพรอะให้ไปเลือกเสื้อที่แบบว่าไม่ค่อยใช้มาหรือว่าทางที่ดีเลือกเป็นเสื้อที่เป็นแบบกระดุมอะเวลานั้นที่เราจะสระผมเราจะได้แบบถอดกระดุมออกแล้วก็จะได้ไม่ต้องเลอะทางหัวนะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้ไปเอาวาสลีนนะคะทุกคนมาทาตามแบบตามขอบผมอย่างเงี้ยเอามาทาตามแบบลายขอบผมหูเงี้ยปลายหูเพื่อที่เวลานั้นจะได้ล้างออกง่ายๆนะคะสีมันจะได้ไม่ติดอันดับต่อไปนะคะทุกคนก็คือถุงมือถุงมือแบบนี้ เตรียมไว้นะคะย้อมสีผมวันนี้นะคะแบบถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ยี่ห้อที่มันเป็นยี่ห้อที่มันเป็นแบบปั๊มโฟมอะแบบนั้นก็จะง่ายหน่อยเพราะว่ามันก็จะทำสะดวกแต่ว่าแพลวไม่ได้ใช้แบบปั๊มโฟมนะคะทุกคนแพลวใช้ที่มันเป็นแบบต้องผสมอะ ให้เห็นนิดนึงแบบนี้นะคะคือมันจะเป็นตัวครีมแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นให้เรามีเหลวๆมาให้เราผสมแบบนี้นะคะแพลวจะใช้เป็นแบบนี้เดี๋ยวแพลวผสมแป๊บนึงเนาะนี่นะคะทุกคนตอนนี้แพลวก็บีบสีออกจากหลอดแล้วนะแพลวใช้ประมาณสองกล่องนะคะเพราะว่าผมแพลวหนาเนาะแล้วต่อไปแพลวก็จะมาผสมอันนี้เลยนะคะที่เขาให้มา นี่นะคะทุกคนเสร็จแล้วแล้วแพรก็จะเอาแปรงคนเขา ให้มันเข้ากัน นี่นะคะพอคนทั่วกันแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะจ๊ะทีนี้ก็เริ่มลงมือทำผมได้เลยค่ะทุกคน เริ่มทำการแบ่งผมกันนะคะ คือจำไว้เลยว่าย้อมสีผมอ่ะให้ย้อมปลายก่อนนะคะทุกคนโคนเนี่ยตรงที่ผมมันงอกขึ้นมาใหม่อ่ะคือต้องย้อมไว้ที่หลังสุดเลยเพราะว่าสีมันจะแรงสุดผมที่เป็นแบบเนี้ยเวลาถ้าโดนสีเข้าไปอันดับแรกบางคนเข้าใจผิดอ่ะไปปาดสีลงข้างบนเงี้ยเริ่มจากโคนผมก่อนไม่ถูกนะคะทุกคนคือต้องเริ่มจากปลายผมก่อนส่วนโคนเนี่ยทีหลังสุดเลยคือแบบทิ้งไว้แค่แบบห้านาทีสิบนาทีก็พอแต่ว่าปลายผมอ่ะให้ทิ้งไว้แบบสามสิบนาทีอะไรเงี้ยตามกำหนดของสีนั้นๆนะคะแต่แพรจะบอกว่าโคนผมอ่ะเราจะไว้เป็นอย่างสุดท้ายเพราะว่าสีมันจะติดดีมากถ้าเกิดว่ารีบไปใส่โคนผมก่อนเดี๋ยวทีเนี้ยโคนผมจะแดงนะคะสีมันจะแบบเวอร์อะ ทีเนี้ยแพรจะแบ่งครึ่งหัวนะคะ แล้วก็เราก็หาหากิ๊บหนีบมาหนีบ หนีบเอาไว้นี่นะคะ เราจะทำครึ่งหัวก่อน เนี่ยทำข้างล่างก่อนนะคะ นี่แล้วก็เราก็หาหนังยางมามัดไว้ก็ได้แบ่งเป็นเหมือนแกะ นี่นะคะมัดแกะไว้อย่างนี้เราก็จะเริ่มทำช่อฝั่งนี้ก่อน เราจะไม่ใช้แปรงนะเราจะใช้มือเนี่ยแหละ ควักเลย ควักขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะมาลูบที่ผม โคนผมที่แพรบอกว่าให้เว้นไว้อะ ก็คือโคนผมของทั้งหัวนะทุกคนไม่ใช่แค่ข้างบนนะข้างล่างอย่างเงี้ยเราก็ต้องเว้นไว้เห็นปะแพรป้ายแค่นี้เองตรงข้างบนโคนๆเนี้ยแพรไม่ยุ่งนะ แพรปล่อยน้องเขาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะค่อยมาลงสีโคนผมมาอีกทีหนึ่งตอนที่เสร็จแล้ว ตอนที่เราลงสีทั่วทั้งหัวเสร็จหมดแล้วนะแต่ตอนนี้แพรจะใส่แค่ ปลายผมอย่างนี้ นี่นะเสร็จไปแล้วช่อหนึ่ง คนที่ผมยาวก็จะทำทำง่ายหน่อย แต่ว่าย้อมสีเองมันก็สะดวกแต่ว่ามันเมื่อยทุกคนเพราะว่าเรา เราไม่มีตาข้างหลังอะเนาะมันก็จะเมื่อย อันนี้ก็ต้อง ดีอย่างเสียอย่าง คือแพรวทำไม่ให้มันโดนโคนเห็นป่ะโคนยังไม่เปียกเลยนะเนี่ยโคนไม่เปียกนะ แต่ให้ตรงอื่นอะมันชุ่ม ก็มาทำฝั่งนี้ หยิบมาก็มา แปะ ข้างหลังเสร็จแล้วทีนี้ เราก็จะเอาอันนี้ออก แล้วแพรก็จะทำทีละข้างนะคะ หนีบไปก่อน ผมเราก็จะมีเท่านี้เพราะว่าฝั่งนี้เราหนีบไปแล้ว แพรก็จะเริ่มทำจากข้างหลังก่อนนะคะ ทุกคนเห็นไหม ช่อท้ายสุดท่อนครึ่งหัวบน ต่อมาก็จะมาทำฝั่งนี้ เริ่มจากช่อหลังสุด พอมันทั่วหัวแล้วใช่ปะทุกคน ทีนี้เราจะมาเริ่มเก็บโคนแล้ว เราก็เอาอันนี้หนีบ หนีบเหมือนเดิม เอาที่หนีบหนีบเหมือนเดิม หนีบขึ้นไปครึ่งหัว หนีบไว้ครึ่งหัวนะ แล้วทีเนี้ยเราชโลมโคนได้เลย เก็บโคนได้เลยค่ะ เราแบ่งผมอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน พอเราชโลมหนังหัวข้างๆหมดแล้วใช่ไหม เราก็แบ่งให้มันเป็นแบบ ชิซุกะอย่างเงี้ย เป็นสองฝั่งนี้นะคะ แล้วเราก็แต้มที่มืออย่างเงี้ย เราก็ไป ทำเงี้ย หลังหัว มันจะได้โดนทุกด้านนะคะ แล้วก็ข้างบนลงมาทำเหมือนกันเลย นี่ทุกคนแล้วดูดูตรงนี้นะ แพรจะเสยผมนะ นี่นะ เสยอย่างนี้นะ แล้วแพรก็จะเอา เอาน้ำยามาประโคม ทำทรงนี้เลย นี่โก้เวลาทุกคน แพรจะรอประมาณ ยี่สิบ นาที เพราะว่าแพรค่อนข้างที่จะนวดผมไปนานแล้วนะ แพรจะรอแค่ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังทำเสร็จจะเป็นยังไงนะคะทุกคน เสร็จไปแล้วนะคะทุกคนกับสีผมที่แพรทำมาเป็นไง นี่ อันนี้คือเพิ่งสระแค่รอบเดียวนะ ถ้าสระไปเรื่อยๆเนี่ยสีมันก็จะมีความสว่างขึ้นเรื่อยๆนะคะทุกคนนี่เห็นไหม โคนไม่ดำแล้วนะคะ นี่ก็คือสีที่แพรชอบทำนะคะ เดี๋ยวเวลาที่เราสระผมไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะคะ สีผมมันก็จะหลุดแล้วมันก็จะมีความสว่างขึ้นเรื่อยๆนะคะ คือแค่นี้ก็สวยแล้วดูดิ สีแบบไม่กระโตกไม่กระตากสีสวยงามนะคะ นี่คือสีที่แพรชอบดำนะคะ สีบรอนซ์น้ำตาลบรอนซ์นะคะ ทุกคนนี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะทุกคนลองไปทำตามกันดูนะจ๊ะย้อมผมเองไม่ยากหรอกจริงๆไม่ยาก ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่ารู้หลักว่าเราควรควรทำตรงไหนก่อนเริ่มตรงไหนก่อนนะคะ คือไม่ต้องไปแบ่งผมหลายซับหลายซ้อนให้มันยุ่งยากปวดหัวนะ ก็แค่แบ่งอย่างที่แพรบอกเลยทำตามในคลิปเลยนะคะ ไม่ยากไม่ยากทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะชินแล้วเราก็จะทำมันถนัดแล้วก็ทำมันได้ไวขึ้นเองนะคะทุกคน
วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
คือสีผมที่เวลาอยู่ข้างนอกนะคะทุกคนเป็นงี้ นี่